ค่ขวดเดียวเองครั้งแรก
ครับ
ครับพอใช้แล้วก็มันเห็นผลผม
ตอนที่เราเอามาใช้นั้นต้นทุเรียนของแม่ยายเราเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
เป็นท็อปเชอร่าบางต้นก็ยืนตายครับ
ครับ
ครับผมก็มาฉีดมารักษามาดูแล
ตอนนั้นแผลมันหนักขนาดไหนครับ
บางครั้งมันก็บางต้นมันก็รอบเลยครับเกือบรอบเหลือประมาณสักสองนิ้ว
ถ้ามันรอบนี่เกิดอะไรกับต้นไม้ครับ
คือว่ามันรอบก็คือมันไม่ไหวมันต้องตายครับ
ต้องตายแน่นอน
ต้องตายแน่นอน
และพอเราตอนนั้นถามแม่ยายไหมว่าแม่ยายรักษายังไง
เขาบอกเขาทำไม่เป็นมาช่วยหน่อย
เราเอามาช่วยอย่างไรครับ
ก็มาครั้งแรกก็ฉีดก่อนแล้วก็มาทาต้น
ฉีด ฉีดด้วยอย่างไรครับ
ก็ฉีดกับเนี่ยทั้ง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 บนทั้งล่างฉีดหมดเลยครับ
หมายถึงใช้ตัวไคโตซานผสมกับเวอร์แพนผงสีดำ
บัวเพนครับผม
แล้วก็นำมาฉีด
ครับ
ในอัตราส่วนอย่างไรครับ
ผมใช้อยู่น้ำพันลิตรใช้หนึ่งหนึ่งซองครับ
ครับ
ครับ
หนึ่งซอง
หนึ่งซองกับน้ำพันลิตร
น้ำพันลิตรหนึ่งซองแล้วก็หนึ่งขวดไคโตซาน
ครับผม
นี่คือสูตรปกติเลย
สูตรปกติครับ
แล้วเราก็ทาด้วย
ทาด้วย
ทาที่แผลเขาด้วย
ทาด้วยแผลด้วยฉีดที่แผลฉีดเชื้อฉีดหมดทั้งพุ่มเลยครับ
โอ้ฉีดหมดเลย
ฉีดหมดเลย
กี่วันครั้งครับ
ผมฉีดเจ็ดถึงสิบวัน
เออพี่